กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม MidtionG นะวันนี้อยู่ใน Mecharashi นะครับมากระดานป่าบอสไม่ใช่ ป่าเบสนะครับกับหุ่นคานิบาลของ ป่าเขานะครับแล้วก็ ยังไงดีล่ะ เป็นด่านที่ตึงนะ
Let the dance begin!
ตึงในระดับหนึ่งนะครับนะ
Okay.
ต้องใช้ความสามารถเยอะอยู่เหมือนกัน
What's up?
ในส่วนของเขาเรียกว่าไงนะ
We're tougher than the hard times.
ทีม
We're tougher than the hard times.
โอเคอยู่ตรงนี้ไป ยิง body
Here, leave it to me.
Think before you act.
ส่วนตัวนี้ ยิงขา
Rosa, I'm here.
I'm here เชี่ยไม่พังว่ะ ติดคีย์ไหม โอ้ยบทจะไม่พังก็ไม่พังเลยนะจ๊ะเจ๊ บทจะพังก็พัง เจ๊เป็นคนยังไงเนี่ย
Now's the time!
ยิงตัดขาไปนัดหนึ่งแล้วก็เอามายิงตัวดีกว่า ดูมีประโยชน์ เดี๋ยวค่อยไปนั่งเก็บแขนกันที่หลัง โอเคประมาณนี้ตัวนั้นเข้ามา เขาจะยิงปืนไฟสวยงาม เบลล่ามีความสามารถในการล่องหนซึ่ง ช่วยให้ยิงแรงขึ้นนะ หรือเปล่าไม่รู้
We're tougher than the hard times.
แต่โจทย์คือ บอสมันจะเดินไหมวะ บอสมันจะเดินไหมอะ โอเคผม มาตรงนี้ก่อน แล้วก็ขอเช็คระยะเดินมัน3ช่องใช่ไหมมาตรงนี้ยิงเดียวกันไปตรงนี้ได้หรือไม่มันก็ยิงเดียวกันไป งั้นหน้าที่เราก็คือ ต่อกันไปตรงนี้กัน
Here, leave it to me.
เดี๋ยวดูก่อนต้องดูก่อนว่ามันจะเดินไปไหน ส่วน แก๊งนี้ก็ ทีอย่างนี้เสร็จยิงพัง เอ้ย เอาแน่การนอนกับนางไม่ได้จริงๆเลย
Rosa, I'm here. Think before you act.
มาตรงนี้ ยืนสวยๆไป ปัญหาคือจะเดินไปไหนนี่ก็ตีแรงเกิน นี่ก็ยิงแรงเกิน เฮ้ย โอ้โห ลืมไปเลย โอเค ลืมตัดอาวุธ โอเค ยิงไป ไม่ยอมแพ้ อย่ายอมแพ้เจ๊ เจ๊ตึงอยู่ ส่วนเบลล่าก็ตัดอาวุธ
Doing it for our people.
ต่อ แล้วก็ ยืนหล่อๆไป
They're right there.
Rosa, I'm here.
ตัดอาวุธนาง ก็ ยิงทันหรือเปล่าเนี่ย
Now's the time!
โอเค อยู่ตรงนี้ต่อ
I'll keep watch. Enough hiding. Let's face off.
พัง
Get ready to face the enemy.
อย่ายิงตายด้วย เก่งไปไหนวะ ทำอะไรเกินเนื้อเกินตัวอีกอะ ไอ้บอสนี่ก็ขยันยิงดูดเลือดเกิน
What's up?
What's up man? เบลล่าผมอยู่ตรงนี้ อาจจะไม่หู เบลล่าผมไม่ได้ล่องหนอยู่ด้วย ข้อเสียมันอยู่ตรงนี้แหละ มันยิงเติม damage ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็มาตรงนี้แล้วกัน หนึ่งนัดเข้านี่
Doing it for our people. That was too close.
ก็
Doing it for our people. That was too close. Let the dance begin.
เข้าโหมดล่องหน ยืนยิงไป
Here, leave it to me.
Rosa, I'm here.
ตัวนี้ก็ยิง body ไป
Rosa,
แล้วก็เดิน กลับมางี้
I'm here.
เฮ้ย ยิงเข้าด้วยเอา AP คืนแล้วกัน ไอเฮียเดินด้วยเอาหลบ โอ้โชคดีของกู บางคนเล่นอาจจะไม่โชคดีขนาดนี้
Stay ready, always.
มาละเฟล่าได้โชว์ของแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถอยดีกาถอยมาประมาณนี้ เฟล่าผมได้โชว์ของละติดคี 100% ถ้ายืนดีๆได้ยิงได้หลายรอบนะผมบอก
I'll show everyone what we're made of.
ไอ้เหี้ยมันยิงถึง
<laughs>
พอก่อนถอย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 ลึกๆเลย มันยิงถึง
Our dignity, it's on us to protect it.
คี 100% โดนไป 5,000 ไอ้เอาแล้วไอ้สัตว์ของมาแล้ว คนมีของ มาเล่นของซะแล้ว
Here, leave it to me.
6 turn ผมจะทันเปล่าวะเนี่ย <laughs> โจทย์คือ6 turn ผมจะทันหรือเปล่าวะเนี่ย นี่มันเล่นของขนาดนี้ ไอ้นี่มันมีของ
Now's the time! Rosa,
โจทย์คือปัญหา
I'm here.
ผมต้องดูว่า turn หน้ามันจะยิงไฟใช่ไหมมันต้องยิงไฟ เบล ล่า
I'll keep watch.
โอเคยิงช่างมันไม่สำคัญ ยิงจะไปยิงไฟเจ๊มึงจะไปไหน
Crash!
<laughs> อยากทำอะไรทำ อยากรู้ อุ้ยแขนกระจาย
Unimportant.
ไม่เป็นไร โอเค turn สุดท้าย
What's up?
เบลล่า damage ไม่พอไอ้ จิบหายแล้วกู เหลือ 9,000
Here, leave it to me.
Think before you act.
โอเคไอ ตัวนี้ 4,000 damage เหลือ 2,000
It's too late for regrets!
เบลล่าไม่พอพอหรือเปล่าวะ
What's up?
1 จุด อายะไม่พอ ไม่พออัตราคิไม่พอ ไม่พอวันน้อง
What's up?
แล้ว6 turn ด้วย
Let the dance begin!
ถ้าโชคดีฟาดโดนตัวก็ได้ โชคดีสัตว์ <laughs> ประมาณนี้คงได้มั้ง นะ คือจะมี2จังหวะถ้าเบลล่าผมไอ้กี้ AP เมื่อกี้ถึง5นะก็จะยิงแล้ว critical 5,000 ยังไงก็ตายชัวร์ แต่ในทางกลับกันถ้าเมื่อกี้แคทเธอรีนตีไม่โดนตัวก็อาจจะต้องรีเพื่อตีให้โดนตัวห <laughs> รือบางไม่ก็หาคนติดที่สักคนหนึ่งนะครับว่าอันนี้ก็ สภาพ ID ประมาณนี้ก็ติดฟุกนิดนึง นะครับนะ เบื่อติดฟุกเลยแหละนะครับนะผมเรียกว่างั้น นะครับนะแต่ว่าถ้าเอาเบลล่ามา position ดีๆให้มัน AP สูงๆหน่อยผมว่า ได้อยู่นะ เพราะว่าไปดูหุ่นนะครับอันนี้ไม่มีอะไรใช้ 02 ส่วนใหญ่อาเจ้ไม่ได้ทำอะไรนะครับตัวอะไรก็ได้แหละนะครับแต่ตีแรงๆเผื่อไว้ก็ดีไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอย่างมีโอกาสประเภทที่ต้องตีให้โดนตัวนะ อาจจะติด skill เจมาด้วยผมไม่ได้ติด skill เจมาเท่าไหร่นะครับนะ ไม่ยอมแพ้อันนี้มานะครับตีแล้วได้ HP ฟื้นฟูนะครับแล้วตีสวน นะครับ damage ช่องรอบตัวอะไรก็ว่าไปจริงๆหาอะไรที่มันตีตัวเข้าตัวชัวร์ๆน่าจะดีกว่ามั้ง ใช่ไหม ไม่มีตีเข้าตัวชัวร์ๆใช่ไหม ไม่น่าจะมีแต่แค่ฟุกเข้าตัวก็ ลองไปครับนะหาหุ่นอะไรก็ได้นะครับนะ ประมาณนี้ ไปผมก็เซตหุ่นไม่ได้เซตอะไรมากก็ ทั่วไปมั้ง mod ทั่วไปมั้ง ติดขี้ติดอะไรอันนี้มัน mod 2เท่าใช่ไหมใส่ได้2เท่า นะครับว่าตีอะไรวะ เมื่อปล่อยเมื่อใช้ skill AP มากกว่าเท่ากับ3อันนี้ผมใส่กับอาสึกะครับเพราะว่าเอาไว้ปาหอกปิ้วนะ ได้ EP คืออะไรก็ว่าไป นะครับนะแล้วก็ติดคีนะครับนะแค่นั้น จริงมันเป็นหุ่นของอาสึกะนะครับก็เลยเอามาเจ้มาใส่แค่นั้นแหละไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับนะ ส่วนอาวุธก็จริงๆมันก็อาวุธอะไรแหละแต่อันนี้มันในนี้มันเป็นอาวุธ tier craft ของบอสนะเป็นหอกเอามาใส่ให้อาสึกะ ก็เลยใส่ด้วยก็มันมี blah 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 อะไรเงี้ยแต่เจ๊มันไม่ได้ตีนะตีแค่ตอนสุดท้ายตอนเดียวนะก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากแค่ฟุกตีโดนตัวเฉยนะครับนะ ตัวเรียกว่าตัวแท้ง ส่วนซิเวียก็ไม่มีอะไรก็หุ่นธรรมดานะครับว่ามี tier ลุงเนี่ยแค่ body นะครับอย่างอื่นไม่ลุกตามนะครับว่า ไม่ค่อยขยันทำเท่าไหร่ ก็อัดปืนไรเฟิลเบาให้มัน เยอะๆเข้าไว้แล้วกันนะจะได้ยิงง่ายๆนะครับนะหน้าที่ของเจ๊ก็มีแค่นี้ แล้วก็ยิงเติม damage ตัดแขนตัดขาตัวในลายของตัวเองนะครับนะ ส่วนคนขับก็ ผมลืมดูเมื่อกี้ก็ใส่ให้มันครบๆนะ ก็ยิงปุ๊บแม่นยำ blah blah ยิ่งตัวนี้ยิ่งแม่นยำเยอะจะได้ damage แรงขึ้นด้วยนะ อะไรประมาณนั้น อันนี้ก็ใช้ครับยิงซ้ำก็ว่ากันไป ก็หาที่มันดีๆที่สุดอะทำให้มันดี ก็แค่นั้น นะครับ แล้วก็ set skill แค่ยิง อะไรประมาณเนี้ย แค่นั้นแหละ นางไม่ได้ต้องเซตอะไรมากนะครับ คนที่มีก็รู้อยู่แล้วนะครับ คนที่ไม่มีก็ไม่มีนะครับนะ เดี๋ยว อาเจนี่ก็ไม่มีอะไรมั้ง ก็แค่ ผมไม่ต้องดูมั้ง ผมก็ใส่ แค่ skill กันตายแล้วก็ใส่พวกนี้ไปให้มันมีพลังโจมตีหน่อย อันนี้ไม่ได้จำเป็นด้วยใส่มันครบๆแหละ เอาง่ายๆไว้สุดท้ายก็ไปยืนเอา AP เยอะเข้าไว้นะครับ เอาไปยืนเฉยๆ ตีนิดหน่อย ตัวต่อไปเป็น ตัวไหนวะ เบลล่านะครับ ใส่หุ่นเล็กนะครับ มีหุ่นที่ดีก็ใส่หุ่นที่ดีที่สุดก็ได้ นางก็พอเป็น damage ได้ในจังหวะหนึ่งนะครับนะ ภาพรวมหุ่นเล็กมัน ในดีผมมันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เต็มหลายส่วนเหมือนกันนะ มาทำก็ มีไอ้สีทองด้วย เพิ่มความแม่นยำใส่จริงๆ อันนี้ไม่รู้ใส่มาทำไม ติดตั้งแต่ คลิปนู้นแล้ว ยังไม่ถอดเลย <laughs> ใส่มาทำไมไม่รู้นะครับ จะใส่เท่ดิ นี่แกใส่อะไรก็ใส่นะ <laughs> เล่นจริง เบลล่าก็ทำมาเต็มๆหน่อยครับนะ ก็คือไปเน้นยิงล่องหนนะครับ ลด damage อะไรก็ว่าไป มันก็มีแค่นี้ไม่ได้ทำอะไรมาก แล้วก็เอา skill ที่เมื่อมี AP ใช้ AP 5 ครับ อยู่ในสถานะล่องหน นางก็จะติดคี 100% นะครับนะ ไม่ต้องอัพคีมาเลย นะครับ อัด damage มาเดียว แต่ทำยังไงปัญหาคือทำไงให้ AP มันเด้ง ให้ถึง 5 ตลอด turn แล้วก็ คือถ้าให้น้องให้นางอยู่ position ดีๆ ที่ไม่มีคน แล้วก็ AP เด้งทีละ 5 ตลอด turn ถ้าว่านางยิงคีทุกนัดทุก turn เลยนะ ทำเป็นเล่นไปนะ แต่ว่าอย่างว่าครับเป็นตัวสีม่วงนะ มันก็ค่อนข้างจัดการในยากในระดับหนึ่ง แต่ถ้าให้ดี มีไอเจที่ buff AP ด้วยก็น่าจะดีมั้งผมว่าคิดว่านะ หรือไม่ก็ยิง turn หนึ่งสลับ turn หนึ่งก็ได้นะครับนะ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วแทบจะไม่มีเวลามันยิงอะไรอย่างนั้นหรอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไปยิงตัดอาวุธ จะมีแค่จังหวะเดียวที่ยิงนัดเดียว นั่นเป็นนัดที่เติม damage ให้นะครับนะ แต่ถ้าทำดีๆให้นางแรงกว่านี้หน่อยก็จะเติม damage ให้ง่ายขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับนะ อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผม ทำอาเจ้ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับมาเห็นไป ถ้าเป็นพวกสีทองครบๆเนี่ยผมว่าก็แรงอยู่เหมือนกันนะ พอๆกับ เจ้าของหุ่นเลยนะครับ นะครับเคลลี่เลยนะครับว่าก็ว่าไป อีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะอ๋อ ไอ้นี่ ตาลุงนี่หุ่นก็ไม่ใช่อะไรเอาหุ่นยืมชาวบ้านเข้ามานะครับนะก็คือ หุ่นนี่มิดทิลจริงๆควรจะใส่เป็น sniper ด้วยนะแต่ผมไม่ได้ใส่ไปมันก็เลยอาจ damage อาจจะตกไปหน่อยเพราะว่าใส่พวกนี้นะ จริงๆถ้าทำใส่ดีๆก็ damage ก็คงจะดีขึ้นเพราะว่าที่เลือกมาใช้หุ่นนี้เพราะว่าเมื่อโจมตีแบบ Active นะครับนะทุก skill debuff อะไรก็ว่าน่าจะเพิ่ม damage แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ skill Active ไปดิ หรือเปล่าวะ ไอ้ skill ยิงโง่ๆแบบนี้มันคือ Active ใช่ไหม skill Active ก็ยิงแรงขึ้นหน่อยนึงละมั้งนะ เล็งเข้าที่ตัว ก็น่าเป็นหุ่นที่เสริม damage ด้วยนะครับนะเพราะไอ้ไฟช็อตนี่น่าจะนับเป็น buff ป่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับนะมันคงช่วยได้แหละนะ ไม่มากก็น้อย นะครับผมก็เลยเลือกที่เอาหุ่น ให้เฮียแกใส่ นะครับนะ แล้วก็ติด backpack ไว้ด้วย เมื่อเผชิญหน้าและลดเกราะศัตรู ไม่รู้ได้ใช้เปล่าเอาจริงๆมาใช้พวกที่มันเติม damage น่าจะดีกว่ามั้ง ไล่ล่าอัตราคิแม่นยำเพิ่ม ไม่โจมตีต่อเนื่อง วิถีกระสุนนี่ก็ได้อะเมื่อเผชิญหน้ากับเป้าหมายที่ระยะที่ดีที่สุดได้ damage อันนี้น่าจะ work กว่านะครับนะแล้วก็คลิกมาอาจจะได้ damage แรงขึ้นนะครับนะก็ปรับปรุงเอานะครับใครมีอะไรก็ใช้อาวุธก็ธรรมดาธรรมดาจริงๆอาวุธของเคลลี่มาน่าจะแรงกว่าเธอด้วยซ้ำนะ สลับกันนิดหน่อยสลับผัดกันใช้ก็ได้ก็คงไม่มีปัญหาอะไร นะครับนะ ส่วน ลุงคนขับก็ไม่มีอะไรมากก็อัพ ได้ใช้งานแกบ่อยนะในด่านบางด่านเฉพาะทางก็อัพแกให้เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับก็มีแค่นั้นแหละก็คงไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ยังกากอยู่เลยนะเติมหามาเติมใหม่ก็ได้ดี อันนี้สภาพผมก็น่าจะประมาณนี้ครับนะไม่ได้ดีๆอะไรมาก แค่พอใช้งานนะครับนะ set skill มายิงให้ติดลัดวงจรนะครับนะ อะไรก็ว่าไป ก็พยายามทำอันนี้ให้เต็มก็ได้ครับก็ดีนะครับอันนี้นะลัดวงจรบาบลาเนี่ยก็ทำลายชิ้นส่วนได้ นะครับแล้วก็ลัดวงจรเพิ่มต่อเนื่องตัวละ อันนี้ไม่ได้ใช้เพราะต้องยิงหลายๆตัวใช่ไหม หรือว่า debuff ยิ่งเยอะยิ่งแรงนะครับก็ทำเต็มๆไว้สายลัดวงจรนะ จริงๆยืม ไอเขาเรียกว่ายืมของเคลลี่มาใช้ด้วยครับให้มันเต็มนะ โอเคเคลลี่ผมเต็ม16กลับคืนมาแล้วคืนของแถวว่าเรียกคืนของ นะ ก็น่าจะประมาณนี้ผมว่าก็คงไม่มีอะไรเท่าไหร่แล้วมั้ง นะสำหรับ ก็อย่างที่เห็นครับนะ ที่เหลือผมก็ หมดละนะครับสำหรับปราบปรามอาวุธ เบเซอร์ก็น่าจะประมาณนี้นะ ก็ง่ายๆแล้วกันนะกับผมเชจีขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ช่วยชอบกดไลค์ subscribe ครับอย่าลืมดูแลสุขภาพครับเราไม่ได้มือสาปิดปากผมครับแล้วในช่วงนี้กัดเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับนะถ้าไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมเชจีครับกราบสวัสดีครับไปละ
Every beat.